สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังพี่น้องนะครับ เป็นข่าวของทางแม่ฮักนะครับ โกงเงินศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊ก จัดการ!! ทันที หลังแม่ฮักโกงเงินศิลปิน ล่าสุด สั่งให้ทำแบบนี้ ป๊าด แม่นสั่งเฮ็ดอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดพี่น้องนะครับ แล้วก็เว้าถึงประเด็น มีแม่ฮักนะครับ ในบ้านฮักของศิลปินนะครับ ในค่ายโตเกียวมิวสิคพี่น้อง มีพฤติกรรมนะครับ ก็คือโกงเงินนะครับพี่น้องนะครับ หรือว่าเอาเงินให้ศิลปินนะครับบ่เบิดนะครับ เหตุการณ์มันเป็นประมาณนี้พี่น้อง ก็คือว่าศิลปินนะครับ แต่ละคนนะครับ แดนเซอร์แต่ละท่านนะครับพี่น้อง เพิ่นสิมีบ้านฮักของเพิ่นแต่ละบ้านไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าบ้านฮักของทางน้องชอปเปอร์พี่น้อง แล้วก็ของทางน้องอาร์ตนะครับ สิมีสองคนพี่น้อง ซึ่งสองคนนี้เพิ่นมีแอดมินคนเดียวกันนะครับ อันนี้ผมสิสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับพี่น้อง ซึ่งแอดมินนะครับ เว้าง่ายๆของทางบ้านน้องอาร์ตนี่ ตัดไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นนี่ยังบ่ทันถืกโกงนะครับ แต่น้องชอปเปอร์นะครับ ถืกโกงเงินก็คือพฤติกรรมคือแบบนี้พี่น้องนะครับ แม่ฮักคนอื่นนะครับ เอาประเด็นแรกก่อนก็คือเคยฝากทองนะครับ มาให้น้องอาร์ต แล้วแม่ฮักคนที่โกงเงินนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นแอดมินนะครับ เพิ่นก็เอาทองมาให้นะครับ ให้เอา ขออภัยครับ เอามาให้น้องชอปเปอร์นะครับ กะทอง 2 สลึงพี่น้อง พอเอาทองมาให้แล้ว แม่ฮักคนนี้ก็มาขอทองคืนนะครับ เอา เว้าง่ายๆ เอาทองไป น้องชอปเปอร์ก็เอาทองคืนให้ ก็คือว่าง่ายนะครับ สิ่งที่เสียหายคือทองนะครับ ซึ่งเป็นเจตนาของทางแม่ฮักท่านอื่นๆนะครับ ที่ให้มา แต่แอดมินคนนี้ก็มาขอทองคืนไป ประมาณนี้พี่น้องนะครับ รายละเอียด แล้วอีกประเด็นที่สองนะครับ น้องชอปเปอร์ไปอยู่คอนโดนะครับ แม่ฮักนะครับ แม่ฮักคนอื่นนะครับพี่น้อง แม่ฮักที่เป็นแม่ฮักดีๆอีหลีนะครับ เพิ่นก็เลยสิซื้อเตียงนอนให้ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยโอนเงิน แต่ว่าเป็นการโอนเงินมาให้แอดมินเนี่ยครับ แอดมินคนนี้นะครับพี่น้อง เอาง่ายๆอักษรย่อนะครับ ก็คือ ฝอฝาแล้วกันพี่น้องนะครับ เพราะว่าทางเพจเลดี้เพิ่นก็ได้ออกมาบอกชื่อชัดเจนเลยนั่นแหละครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อ ผมก็ขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อนะครับ ซึ่งมีการโอนเงิน 7,000 บาทนะครับ ให้แอดมินคนนี้พี่น้องนะครับ แอดมินคนนี้ก็บอกน้องชอปเปอร์เบิดละครับว่า ทางแม่ฮักนี่โอนเงินมาให้ 7,000 เด้อนะครับ แต่ว่า ทางแอดมินคนนี้เอาให้น้องชอปเปอร์ก่อน 2,000 อีก 5,000 เดี๋ยวสิสิ้นเดือนสิให้ประมาณเนี่ยพี่น้อง จนเท่าปานนี้เงิน 5,000 นั่นก็หายไปเลยนะครับ น้องชอปเปอร์เว้านะครับ จนปานนี้ก็ยังบ่ทันได้นะครับ ซึ่งบอสบิ๊กลาวบอกแล้วว่า แม่ฮักดีๆนะครับ มันสิเสียเด้บัดนี้ เพราะว่ามันมีแม่ฮักนะครับ ที่มาเฮ็ดแบบซี้ มาโกงเงินศิลปินแบบนี้ บอสบิ๊กลาวก็เลยแนะนำนะครับ ว่าต่อไปแม่ฮักนะครับ ให้โอนเงินนะครับ บ่ต้องไปโอนเงินผ่านบัญชีของทางแอดมินบ้านฮักอีหยังแล้วประมาณเนี่ยพี่น้อง คันอยากให้ก็โอนนะครับ ให้ทางศิลปินโดยตรงโลด แล้วลาวก็บอกศิลปินพร้อมว่า ผู้ใดโอนเงินมาให้จักบาทจักบาทเสียครับ ต้องโพสต์ขอบคุณ โพสต์บอกหน้าเฟซเจ้าของไปเลยนะครับ สมมุติว่าแม่คิงโอนมา 500 เฮาก็โพสต์เลยว่า ขอบคุณแม่คิง 500 จังซี้นะครับ ทางแม่ฮักนะครับ ทาง FC ที่เพิ่นโอนมาให้ เพิ่นก็สิได้เบิ่งพร้อมว่า อ๋อ ตรงกันตั๊วเนี่ย ฉันโอนไป 500 ก็โพสต์บอกว่าฉันโอน 500 อีหลีประมาณเนี่ยครับ เพิ่นก็ได้เช็คได้ตรวจสอบพร้อม มันสิได้โปร่งใสประมาณนี้พี่น้อง เรียกได้ว่าบอสบิ๊กพอเพิ่นรู้ปัญหานะครับ พอเพิ่นทราบเรื่อง ออกมาจัดการทันทีพี่น้อง เอาน้องคอปเตอร์ เอาน้องอาร์ตออกมาไลฟ์สดมาชี้แจงพร้อมนะครับ เพื่อเป็นการเตือนแม่ฮักคนอื่นๆ สิบ่ได้ตกเป็นเครื่องมือนะครับ หรือว่าถูกโกงพี่น้อง สมมุติว่าโอนเงินมานะครับ แอดมินเอาเงินมาให้ศิลปินจริงพี่น้อง แต่ว่าเอามาให้บ่ครบประมาณเนี่ยครับ นะครับ เรื่องที่มันเกิดประมาณนี้เด้อครับผม ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เพิ่งไลฟ์สดไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ คนที่โดนนะครับเต็มๆเลยก็คือน้องชอปเปอร์พี่น้องนะครับ แต่ว่าน้องอาร์ตนะครับ เป็นแอดมินคนเดียวกันนะครับผม แต่น้องอาร์ตนี่ยังบ่ทันโดนประมาณนี้พี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ